เข้าประเด็นเรื่องชาวบ้านเลยค่ะ
ครับ
จริงๆนะไม่อยากจะพูดว่ามันเป็นเรื่องของคนอื่น เราก็ไม่ได้อยากที่จะอัปเดตแต่โอเค ถ้าว่ามันเป็นกระทู้มาแล้ว เราก็ต้องอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังซะหน่อย
คือเราไม่อยากใช่ไหม
แต่ในห้องแต่งตัวถามกันใหญ่เลยนะ
มัน ค้านกับบุคลิกเรามาก
เออเราไม่เหมาะเรื่องเมาส์ชาวบ้านเนี่ย
มันเป็นเรื่องของน้องขวัญอุษามณีแล้วก็คุณกอล์ฟพิชญะ
ครับ
แล้วก็น้องสาวของกอล์ฟถูกไหมน้องสาวของกอล์ฟชื่อหญิง
อืมครับ ครับ
คือเราไปสอดส่องดูแล้วเนี่ยไม่ใช่สอดส่องเองนะ ไปสอดส่องในกระทู้แล้วเนี่ยเขาบอกว่า IG ของน้องหญิงเนี่ยที่
อ่าฮะ
ครับ
เป็นน้องของคุณกอล์ฟอะที่ถ่ายรูปคู่กับขวัญน่ะ
ค่ะ
ครับ
ลบออกหมดเลยทุกรูป
รูปหายไปหมด
อุ้ย
รูปหายไปหมดเลยแต่ว่าระหว่างขวัญกับหญิงยัง follow กันอยู่นะ
อืม
อ่ะ
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าอ้าวหญิงกับขวัญมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าทำไมหญิงจะต้องลบรูปที่ถ่ายคู่กับขวัญออกหมดเลยล่ะ
เออ
น่านี่นะ
อ่ะ
นี่ไง
แล้วมีไหมแล้วมีเรื่องกันไหม
คิดว่ามีไหม
คือ <laughs> เอาง่ายๆ
<laughs> มีป่ะแจ็ควิเคราะห์
ถ้าสมมติว่าผมถ่ายรูปพี่เนี่ยนะ เคยลงIG ปุ๊บ แล้วอยู่ดีมาลบเงี้ย
จ้ะ
พี่ก็ต้องคิดแล้ว ว่าแบบไอ้แจ็คมันโกรธหรือเปล่า ผมว่าจริงๆมันต้องมีแหละ ถ้าความจริงแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย พี่สาวขวัญเนี่ยเขาก็เคยปะทะกับคุณก๊อฟไง เนี่ยที่ไอ้งานเปิดตัวแถลงข่าวผลิตภัณฑ์ของขวัญไง เออเขาเคยมีปะทะกันแล้วนี่ไงเนี่ยงานวันนี้เนี่ย
นี่ตามภา
เหมือนกับฝั่งพี่สาวน้องขวัญก็ไม่ค่อยพอใจ
พที่เห็น
นี่ไงพูดออกไปเลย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 เนี่ยไล่ออกไปเลยเนี่ย
ก๊อฟอยู่แล้วอย่างนี้ป่ะ เขาพูดอย่างนั้นหรือเปล่า
ประมาณนั้นพูดประมาณนั้น
<laughs> แต่งเรื่องอีกแล้ว
พูดประมาณนั้นแหละว่าให้ออกไปเนี่ยเออ
แต่ถ้าเป็นพี่นะถ้าเป็นอ้นนะ
เออ
สมมุติว่าอ้นไม่ถูกกับแจ็ค
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะถ้าอ้นจะมีเรื่องอ้นจะไม่ถ่ายรูปแจ็คโพสต์ลงในไอจีเลย
<laughs> แสดงว่าคุณเกลียดฉันตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยคุณอ้น
ไม่ถ่ายตั้งแต่ต้น
ใช่ค่ะคือจะไม่ต้องมานั่งลบเลยไงไม่ต้องมานั่งรำคาญตั้งแต่แรกเลยไงคือไม่โพสต์
คุณอ้นน่ะ
ไม่ต้องลงอันนี้
ตั้งแต่ต้น
ไม่
เลิศอันนี้เลิศ
เออก็ไม่ต้องถ่ายเลย
แต่อาจจะมีแต่ก็อาจจะมีนิดๆเพราะว่าคนเราเนาะก็เคยรักกันนะเขาก็รักกันดีนะระหว่างน้องหญิงกับน้องขวัญน่ะแล้ว
อืม
ใช่
ถ้าลบออกหมดคงมีปัญหาอะไรกันนิดหน่อยแหละ
ใช
ใช่ซึ่งอันนี้ทำไมไม่ไปถามเขาเลยไหมอ้นทำ
่
เราไม่ถาม
หน้าที่ไปถามไหม
เราไม่ถามมามีเพราะว่าแต่ถามว่าหัวใจเต้นแรงไหมที่จะอยากรู้แรงมากแต่
เราต้อง
เออ
ว่าถ้าถึงจุดที่จะถามไหมเราจะไม่ถาม
เราจะไม่ถามเราต้องอยู่
เพราะเราไม่ใช่คนจริงไงแบบนี้
พี่ไป <laughs> ทำไมคุณไม่คนจริงอ่ะ
ต้องชัดเจน
ไม่ใช่คนจริงคือแต่ว่าถามว่าอ่านกระทู้ไหมอ่านละเอียด
เออ อ๋อ
แล้วไปสแกนดูใน
สแกน
IG น้องหญิงไหมดู
เมาไหมเมา
เมาทีเดียว
เมา
แต่ถามไหมไม่ถาม
ไม่ถามก็แค่มาอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังแล้วก็ให้ผ่านไป
นี่แต่ว่าล่าสุดเนี่ย
ใช่
จ้ะ
น้องกอล์ฟก็มีโพสต์ข้อความหนึ่งนะคะเขาบอกว่าใครคิดไม่ดีพูดไม่ดีเป็นกรรมของเขา
ครับ อืม
เราคิดดีพูดดีทำดีเป็นผลดีดีในชีวิตเราอ่ะอันนี้
ก๊อฟว่าน้องหญิง
เขาว่าใคร
ว่าใครว่าใคร
เหรอ
ว่าพี่เหรอ
ว่าใคร
ว่าพี่เปล่า
เอ้า
พี่คิดดีเปล่า
ตายแล้วเราไปอยากรู้เรื่องของเขาเขาว่าเรา
เธอมันร้ายไงนางธัญญา
นี่
คุณเขาพี่คุณค่ะ
อ๋อพี่เหรอพี่เหรอ
ได้ทีเชียวนะ
เฮ้ย
เธอมันร้าย
หรือว่าก๊อฟโพสต์เพื่อติงน้องหญิง
เออ
ก็คงไม่ใช่เนาะ หรือก๊อฟว่าเราที่เราไปอ่านกระทู้
ยังไงล่ะ
หรือยังไง
เอาเป็นว่า
ก็ไม่รู้แหละโอ๊ย
แจ็คไปสืบมา
เดี๋ยวผมอ่ะถ้าชวนเขาเล่นออกกำลังกายก่อนไงเออเขาชอบออกกำลังกายอยู่แล้วไง
จะชวนใคร
พี่ไปสืบหญิงเพราะหญิงตบแรงไม่กล้ายุ่ง
พี่ไปสืบหญิงเลยเหรอ
เออผมก๊อปเอง
แล้วพี่จะไปถึงน้องหญิงได้ยังไงอะ
แล้วรู้ได้ไงว่าเขาตบแรง
ก็ชวนเขาเต้นไง
ชวนไปเต้นซุมบ้า
ไอตรงสังคมพี่ก็ตีกันแรงพอทุกคนอยู่
เออ
<laughs> พี่ไม่ต้องไปหาเรื่องใหม่มาแล้วแจ๊ค
เออ
ตรงสังคมพี่ก็หนักหนามากแล้ว
เอาเป็นว่าใครไปรู้เรื่องอะไรมาแล้วเดี๋ยวเรามาเมาส์กันแล้วมาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
อย่าดีกว่าอย่าดีกว่า
ใช่เราเมาส์แบบไม่ต้องให้เกิดทุกข์
ต่อดีไหม
ถูกต้อง
เราเมาส์แบบมีเมตตาแบบที่วดบอก
ถูกต้อง
เข้าใจไหมคือเราไม่ต้องให้ใครทุกข์เราก็ไม่ทุกข์คนที่เราเมาส์ก็ไม่ทุกข์
อ่ะสรุปแบบวอดอผมเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องจบลงได้ดีแน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเราถ้าเลือกที่จะมาคุยกันดีๆนะครับแล้วก็ปรับความเข้าใจเนี่ยเพราะว่าในอนาคตยังไงคุณก๊อฟกับคุณขวัญเนี่ยเขาก็รักกันอยู่แล้วหันหน้ามาคุยกันทุกอย่างก็จะลงตัวครับ
เออ
ถอนหายใจแล้วมองบน <laughs> โอ้เดี๋ยวนี้สรุปได้ดี
เอาเป็นว่า จะยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้เรื่องราวทั้งหมดมันจบด้วยดีขอให้ไม่ต้องมีปัญหาอาจจะมีงอนกันบ้างอะไรบ้างแต่
ใช่หันหน้ามาคุยกันหันหน้ามาคุยกัน
แต่สุดท้าย
สุดท้ายก็ขอให้ได้มาคุยกันและปรับความเข้าใจกันนะคะ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
คุณผู้ชมครับกดเลยสิครับรออะไรครับกดติดตามเราได้ทางนี้เลยนะครับเราจะให้คุณเนี่ยนะครับรับข่าวบันเทิงไว้กับใครเลย